ครับพอดีวันนี้ว่างๆก็จะมาหา ของทำสักนิดนึงครับผมก็จะมาทำ กระจับปากไก่เนาะหรือว่านวมปากไก่ก็รู้สึกว่าซื้อมาเนี่ยใช้ได้ไม่นานเนาะซื้อแบบผ้ามาก็กว่าจะมัดได้ซื้อแบบ เป็นหนังยางมาก็เป็นยางยืดเนาะก็ขาดง่ายครับผมก็ วันนี้ก็จะมาหา ของทำสักหน่อยก็ทำจาก รองเท้าเก่าครับผมเนี่ยรอยรองเท้าลูกชายมันขาด ก็ เอามาตัดทำเดี๋ยวมารอดูว่ารูปร่างมันออกมามันจะเป็นยังไงเนาะตอนนี้ก็ตัดตามรูปทรงก่อน ครับตอนนี้ผมก็ทำการร่างรูปทรงแล้วเนาะ ร่างรูปทรงเขาแล้วก็ทำการเจาะรู นี่ครับผมตัวนี้ผมจะสวมเฉพาะปากบนนะผมปากล่างผมจะไม่เน้นสวมเพราะตัวนี้มันจะนุ่มอยู่แล้ว นุ่มตัวนี้นุ่มมากครับผมเนี่ยนุ่ม เหมือนมันเป็นเหมือนฟองน้ำครับผมนุ่มๆก็เราก็เจาะรู กะว่าให้ได้ตามขนาดของปากเนาะเนี่ย เจาะรูแล้วก็ตัดแต่งรูปทรง จะทำการพันนะผมพันด้วยพลาสเตอร์ ส่วนตัวยางผมใช้ยางในรถเก่าเนาะผมว่ามันมีความเหนียวหรือใครจะใช้หนังยางก็ได้หนังยาง2เส้นก็ง่ายเหมือนกันผมส่วนวิธีการพันยังไงไม่ให้ยางตัวนี้เขาหลุดออกจากตัวนี้เนาะเราใช้พลาสเตอร์ครับผมพันใช้พลาสเตอร์พันกับยางก่อน รอบถึง2รอบครับผมแล้วก็นี่ครับผมม้วนเข้ามา กะระยะ ให้ได้ครับผมเนี่ยให้ได้ปุ๊บแล้วเราก็พลาสเตอร์พันทับ นี่ครับผมพันทับแบบนี้ พันทับแบบนี้เขาก็จะแน่นนะผม เราพันไปเลย นี่ครับผม เขาจะแน่นแล้วแบบนี้ไม่หลุดครับผมนี่ นี่ครับเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็ใช้พลาสเตอร์พัน นี่เราก็ใช้สวมปากบนตัวนี้ก็ไปคล้องที่หงอนนะผมเนี่ย ก็ทำง่ายๆเดี๋ยวผมไปลองคล้องดู เห็นไหมผมทำง่ายๆเลย ตัวนี้ไม่สวมปากล่างครับผมถ้าใครจะทำสวมปากล่างก็ทำได้ครับผมเราก็ทำรูเขากว้างๆหน่อยนึงแต่ผมทำสวมปากบนตัวนี้จะมีความนุ่มมากครับผมนุ่ม มีความนุ่มมากๆเนี่ย นุ่มกว่าใช้พลาสเตอร์พันอย่างเดียวแล้วก็ นุ่มกว่า พลาสติกที่เขาทำสำเร็จขายตามท้องตลาดแล้วก็นุ่มกว่าผ้าที่เขาทำด้วยเพราะว่าตัวนี้จะมีโฟมรองอยู่ข้างใน เขาเป็นลักษณะคล้ายๆโฟมครับผมเนี่ยเป็นยางนุ่มๆครับผมเนี่ย เป็นยางนุ่มมากครับผมเนี่ย อันนี้เราก็ทำให้เขายื่นออกมา เขาก็จะไม่สามารถคาบได้แล้วตอนนี้ตัวนี้ตัวยางเนี่ยผมทำง่ายครับผมเนี่ยทำง่ายๆเห็นไหม ผมก็จะทำสัก 3-4 อันไปให้ เพื่อนๆทีมงานด้วย เดี๋ยวผมทำง่ายๆใช้งานได้จริงครับผม นี่เลย ตัวนี้ก็จะไม่บังจมูกเขาเนาะไม่บังรูจมูกเนี่ยก็จะป้องกันอาการบาดเจ็บของปากเขาได้เนาะมีความนุ่มครับผมมีความนุ่มนุ่มมากๆผมทดลองใช้งานแล้วใช้งานจริงแล้วครับผมถึงมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ เดี๋ยวจะ มาให้ดูว่ามีอะไรบ้างที่ผมใช้ทำเนาะก่อนที่มันจะออกมาเป็นตัวนี้เนาะ ตัด แต่งแบบนี้ก่อนนะผมทำให้เขาโตๆแบบนี้ก่อนแล้วก็ทำการเจาะรูตรงกลางรูมาประมาณนี้ครับผม รูมันจะออกกลมๆแล้วก็เวลาเราพันพลาสเตอร์เราบีบมันก็จะแบน แบนเป็นลักษณะเข้าตามรูปของปากนักกีฬาเนาะนี่ ตอนนี้เราก็มาแต่งครับผมตัดแต่งให้เขาบางลงจากที่เราแต่งได้ขนาดแล้วเราก็มาพันด้วยพลาสเตอร์สักรอบหนึ่งก่อนครับผม เพื่อ เราจะทำให้เขาแบน ความแบนความกลม ขนาดความแบน เราก็ ทำตอนนี้เลยครับผม เราอยากให้เขาแบนเราก็กด บนลงล่างเยอะๆเขาก็จะแบน แม่ผมข้างปลายเราก็พันให้เขาเล็กๆลงหน่อยนึงพันแน่นๆหน่อยนึงเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้ตอนนี้ก็จะมาใส่ ยางครับผม ตัวหนังยางใส่ตรงปลายเลยครับผมใส่ตรงปลายเลยมันจะง่ายมันจะได้ไม่หลุดครับผม ตัวนี้เราก็ จับยางยืดให้เขาได้ระดับ พันพลาสเตอร์ครับผม พันล็อกยางไปก่อนแล้วค่อยมาแต่งทีหลัง ล็อกยางอยู่แล้ว ล็อกยางอยู่แล้วปล่อยครับผม ปล่อย แล้วก็แต่ง ให้เขาได้ขนาดความแบนแล้วก็พันเลยครับผม เราก็แต่งให้สวยงาม คือจริงๆแล้วเราใช้พลาสเตอร์อย่างเดียวก็ได้ครับผมแต่ว่าผมมองว่าพลาสเตอร์อย่างเดียวมันไม่นุ่มพอ มันตัวที่ผมทำ นี่ตัวนี้ใช้ยางในรถยางในรถดูถ้าจะแข็งแรงกว่าตัวหนังยางนะหนังยางอาจจะระยะนานๆไปก็อาจจะผุครับผมผุ แต่ก็ใช้ได้ครับผมใช้ได้เพราะผมใส่3เส้นนี่ ก็ประมาณนี้ครับผมเนี่ย ทำง่ายๆครับผมทำง่ายๆเลยนี่ ทำไม่ได้ยาก นี่ ก็ทำง่ายๆใช้งานได้จริงครับผมเนี่ย ใครสะดวกซื้อก็ไปหาซื้อที่เขาทำสำเร็จตามท้องตลาดก็ได้ แต่ใครไม่ หาซื้อยากก็ลองทำแบบผมมีวัสดุอุปกรณ์ก็หาแบบผมทำ สมมุติตัวนี้เป็นปาก เราก็สวมเข้าไป นี่ครับผม สวมเข้าไปแบบนี้ ผมจะสวมเฉพาะปากบนนะผมถ้าเราจะทำสวมปากล่างเราก็ทำรูเขากว้างๆหน่อยนึงแต่ผมทำเฉพาะ ปากบน ปากบนเขาคาบไม่ได้แล้วเพราะว่าตัวนี้มันจะ ใหญ่แล้วก็นุ่มๆมันจะยื่นออกไป จะยื่นอยู่ประมาณนี้ บนกับล่างบนจะยาวกว่า นี่ก็ประมาณนี้ครับผมตัวนี้ก็เอาไปสวมที่หงอน ก็ลองไปทำใช้กันดูครับผม ประหยัดแล้วก็ใช้งานได้จริงครับผมมันก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่าเราทำด้วยมือเนาะทำด้วยมือแต่ว่ามันสามารถใช้งานได้ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ผม